สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องสื่อ KruBeeBee วันนี้เรามาฝึกอ่านคำใหม่ในบทเรียนจากเรื่องละครย้อนคิดกันค่ะ สูจิบัตร นาฏดุริยางคศิลป์ นักขัตฤกษ์ จรรโลงใจ มหรสพ อยุธยา สรรเสริญ อุณรุต อัศจรรย์ อรรถรส อย่าลืมฝึกอ่านและกดติดตามคุณครูด้วยนะคะ